ตำนานแห่งนักรบทะเลและสมบัติมหาสมุทร ในยุคโบราณของอาณาจักรทะเลที่ตั้งอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยมหาสมุทรกว้างใหญ่ และเกาะเล็กๆ มากมายทางใต้ของประเทศไทย มีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่า เมืองมหาสมุทร เมืองนี้ตั้งอยู่บนเกาะที่ใหญ่ที่สุดในทะเลและล้อมรอบด้วยน้ำใส บริสุทธิ์ เมืองมหาสมุทร เป็นที่รู้จัก ในฐานะเมืองแห่งพลังแห่งน้ำ และความมั่งคั่งเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาศิลปะการต่อสู้ และการใช้พลังแห่งน้ำเพื่อปกป้องโลก ในเมืองมหาสมุทรมี นักรบทะเล ชายหนุ่มผู้กล้าหาญชื่อว่า นายสมุทร นายสมุทรเป็นนักรบที่มีความสามารถพิเศษ ในการควบคุมพลังแห่งน้ำ และการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความลึกลับเขาได้รับการฝึกฝนเพื่อปกป้องเมือง และรักษาสมดุลของธรรมชาติจากภัยคุกคาม วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเมืองมหาสมุทรว่า ปีศาจไฟ ผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากดินแดนแห่งภูเขาไฟ ได้วางแผนที่จะบุกเมืองและยึดครองสมบัติมหาสมุทรซึ่งเป็นสมบัติศักดิ์ที่มีพลังในการควบคุมน้ำและสามารถสร้างพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องโลกจากภัยทรมชาติ นายสมุทรได้รับคำสั่งจากพระเจ้าแห่งน้ำให้เป็นผู้นำในการปกป้องเมือง และหยุดยั้งแผนการของปีศาจไฟเขาจึงออกเดินทางไปยังดินแดนแห่งภูเขาไฟ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟและลาวาร้อนแรง การเดินทางของนายสมุทรไปยังดินแดนแห่งภูเขาไฟ เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และความท้าทายเขาต้องข้าม มหาสมุทรกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยพายุทะเลและสัตว์ประหลาดน้ำ นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยลาวาร้อนแรงและควันไฟ ในระหว่างการเดินทางนายสมุทรได้พบกับเทพเจ้าแห่งน้ำผู้มีความรู้เกี่ยวกับพลังแห่งน้ำและการควบคุมพลังงานเทพเจ้าได้ให้คำแนะนำและมอบสมบัติมหาสมุทรซึ่งเป็นสมบัติศักดิ์ที่มีพลังในการควบคุมน้ำและการสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงดินแดนแห่งภูเขาไฟนายสมุทรต้องเผชิญหน้ากับทัพปีศาจไฟ ซึ่งมีพลังในการควบคุมไฟและสร้างลาวาร้อนแรงการต่อสู้ระหว่างนายสมุทรและทัพปีศาจเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความรุนแรง นายสมุทรใช้สมบัติมหาสมุทรในการสร้างพลังแห่งน้ำที่สามารถทำลายลาวาและช่วยให้เขาต่อสู้กับศัตรูนอกจากนี้ยังใช้ความสามารถในการควบคุมน้ำในการปกป้องตัวเองและสร้างกลยุทธ์ในการต่อสู้กับศัตรู ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนายสมุทรได้เผชิญหน้ากับปีศาจไฟ โดยตรงการต่อสู้ระหว่างนายสมุทรและปีศาจไฟเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยความร้อนแรงแต่ด้วยพลังของสมบัติมหาสมุทรและความกล้าหาญของเขาเขาได้ทำลายแผนการของปีศาจไฟและขับไล่เขากลับไปยังดินแดนแห่งภูเขาไฟ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเมืองมหาสมุทรได้รับการปกป้องและความสงบสุขกลับคืนมาพระเจ้าแห่งน้ำได้มอบสมบัติมหาสมุทรอันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความสำเร็จในการปกป้องอาณาจักรให้กับนายสมุทรและจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จของเขา ตำนานของนายสมุทรและสมบัติมหาสมุทรถูกเล่าขานและสืบทอดต่อมาเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความมุ่งมั่นและพลังแห่งน้ำในการปกป้องบ้านเมืองจากภัยคุกคาม